สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเล่นเกม ARK Survival Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเซอร์ออนไลน์นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็เรามาเจอกันอยู่ที่บ้านนะครับ ตอนนี้สัตว์กำลังตื่นอะไรกันไม่รู้นะครับ เต็มห้องผสมเลยนะครับ วันนี้ก็ จะมาบอกวิธีการลดเลเวลของสัตว์นะครับ ลดเลเวลยังไงนะครับ เราไปดูในสัตว์นะครับ เห็นเจ้านกปลาแหลบ2ตัวนี้นะครับ ดูเลเวลมันนะครับเลเวลมัน600นะครับ เลเวลมันตันแล้วนะครับ เราจะอัพ stack อะไรก็ไม่ได้นะครับ ถ้าเราผสมต่อไปมันก็เลเวล600หมดเลยนะครับ stack ของมันก็จะตันนะครับ ถึงเราผสมเอาลูกออกมาลูกมันก็จะ600นะครับ โดยการเราจะทำวิธีการลดเลเวลโดยใช้ตัวเลเวลน้อยมาดึงนะครับ สำหรับสัตว์ dungeon นะครับ ทุกคนก็คงรู้ดีนะครับเลเวลมันจะสูงนะครับ ถ้าคนที่เล่น หมวดยากนะครับ เลเวลในสัตว์ dungeon ก็เลเวลก็400-500ขึ้นนะครับ เวลาเรามาชุบจับก็เลเวลมันก็จะตันนะครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธีง่ายๆสำหรับการที่เราจะทำให้สัตว์เลเวลน้อยมาผสมนะครับ โดยใช้ เจ้านกปากแหลม dungeon เหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นให้เรา นำนกปากแหลม dungeon ตัวผู้นะครับ มาทำเป็นชิปนะครับ แล้วก็เก็บชิปมันไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำได้ต้องมีแผ่น element นะครับ แผ่นนี้นะครับ element ตัวนี้นะครับ หาได้จากในการลง dungeon นะครับ แบบนี้แล้วเราก็ เก็บไปใส่ชิปเลยนะครับ เอาละครับ มันก็จะอยู่ในชิปแล้วนะครับ กลายเป็นชิปนะครับตอนนี้ เดี๋ยวก่อนนะครับ เป็นชิปตัวนี้แล้วนะครับ ชิปเจ้านกปากแหลมนะครับ ตัวผู้นะครับเลเวล561นะครับ ตัวนี้มันอัพยังไงมันก็ต้องตันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราบินไปตรงที่แท่นชุบที่สร้างไว้นะครับ ที่เราจะทำได้นี่เราต้อง ให้คนนอกเผ่าชุบให้เรานะครับ คนในเผ่าชุบไม่ได้นะครับ ถ้าชุบมันก็จะเป็นสัตว์ของเราอยู่นะครับ เราต้องการให้มันเป็นสัตว์ป่านะครับ เราต้องให้คนนอกเผ่าหรือว่าคนในเซิร์ฟชุบให้นะครับก็ใช้ element อยู่1แผ่นแล้วก็เวลาชุบก็ใช้ เขาเรียกว่า amber นะครับ amber หรือว่าเพชรในเกมนะครับชุบประมาณ2 amber เองนะครับ เราก็ลงมือจับ ให้มันเป็นสัตว์ป่านะครับ ตัวนี้ก็คือแท่นชุบนะครับ แท่นชุบอยู่ตรงนี้นะครับ เอาเสร็จไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปโยนซิปให้ คนนอกเผ่านะครับ นี่ครับยืนรออยู่ตรงนี้นะครับ เจ้านกปากแหลมตัวนี้ จะมาทำเนื้อเลย เดินมาดีนัก จะ นี่ สอยล่วงเลยนะครับ เดี๋ยวเราโยนซิปให้คนนอกเผ่านะครับ ให้เขาชุบให้นะครับ เราแค่รอจับนะครับ เดี๋ยวให้คนนอกเผ่าไปชุบนะครับ เราก็รอยิงนะครับ ก็ถ้าคนในเผ่าชุบก็จะเป็นสัตว์ของเราเหมือนเดิมครับแต่ถ้าเราให้คนนอกเผ่าชุบมันก็จะเป็นสัตว์ป่านะครับ ตอนนี้เราก็ได้ เจ้านกปากแหลมเป็นสัตว์ป่าแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะสูงนิดนึงนะครับ สลบแล้วนะครับ เมื่อมันสลบแล้วเราก็ชุบเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็อัดพิษแมงกะพรุนไปก่อนนะครับ การที่เราจะลดเลเวลมันได้นะครับ เราต้องให้แอดมินของเซิร์ฟนั้นมาช่วยด้วยนะครับ ผมจะใช้คลิก auto นะครับ พิษแมงกะพรุนก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะตื่นนะครับ การที่เราจะ ทำเป็นซิปเลเวลน้อยได้เราต้องให้แอดมินของเซิร์ฟช่วยนะครับช่วยมาอัพเลเวลให้มันเกิน600นะครับ เดี๋ยวขออัดพินแมกกาพรุนก่อนนะครับ เมื่อเราอัดพิษแมกกาพรุนแล้วเราก็ให้แอดมินในเผ่ามาอัพเลเวลนะครับ ให้เกิน600นะครับ ตอนนี้เลเวลมันก็ขึ้นไปเป็นพันแล้วนะครับ 1,500แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอัพขึ้นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ช่วงนี้เราก็จับเหมือนสัตว์ปกติเลยนะครับ การลดเลเวลสัตว์ก็ไม่ยากนะครับ แค่มีตัวเลเวลน้อยแล้วก็มาดึงตัวเลเวลเต็มนะครับ เต็ม600ก็ สามารถดึงให้เลเวลมันลงมาเหลือประมาณ 200-300 ได้นะครับ แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เราก็หาเนื้อมาใส่นะครับ เดี๋ยวเรา พาไปที่บ้านนะครับ ส่วนในบ้านกำลังเดือดกันครับ เดี๋ยวก็ค่อยมาเคลียร์นะครับ เมื่อกี้สงสัยไปตีใช่มันนะครับ เราก็หาเนื้อก่อนนะครับ ถ้าใช้เนื้อน่องก็จะดีอีกหน่อยนะครับ การจับก็จะได้ไวขึ้นนะครับ เอาแล้วนะครับ น่าจะพอแล้วนะครับ ก็เกิดอาการแหลกๆนิดนึงนะครับ นะครับสัตว์ที่ผสมมามันตื่นกันนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาเคลียร์นะครับ เดี๋ยวเราขนเนื้อน่องไปนะครับ เพื่อไปใส่นกปากแหลมนะครับ แค่นี้น่าจะพอแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็วาร์ปมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเอายาคูณ10ยัดนะครับ เพราะเลเวลมันค่อนข้างจะสูงนะครับ ยาคูณ10ยัดก่อนนะครับ เนื้อใส่เลยนะครับ อ๋อเมื่อกี้ลืมนะครับ เอาคนออกเผ่า คนในเผ่ามันเต็มนะครับ สัตว์จำนวนสัตว์ในเผ่ามันเต็มนะครับ เราต้องเอาคนในเผ่ากลับเข้าไปก่อนนะครับ ตื่นแล้วนะครับ เมื่อตื่นอย่างนี้เราก็จะได้ เลเวลนะครับ เลเวล เกิน600แล้วนะครับ ให้เรา จับมันทำชิปอีกรอบหนึ่งนะครับ เลือดไม่เต็มนะครับ เราต้องอัพฮิวเลือดให้มันเต็มก่อนนะครับ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็กลายเป็นชิปอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้สีฟ้ามาแล้วนะครับตอนนี้ทำให้เรา ชุบอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวไหนครับตัวนี้นะครับ ก็เลเวล 1902นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการชุบนะครับ ชุบออกมามันก็จะเหลือเลเวล1เลยนะครับ ถ้าเราคนในเผ่าชุบจะไม่ได้จับใหม่นะครับ นี่นะครับ เลเวลมันก็จะลงมาเหลือแค่1นะครับ ตอนนี้เราก็ได้สัตว์ที่เลเวลต่ำแล้วนะครับ แค่นี้ง่ายๆเองนะครับ เราก็เอาไว้ดึงเลเวลมันนะครับสัตว์ในบ้านของเรานะครับ เดี๋ยวจะลอง ผสมให้ดูสัก1ฟองนะครับว่ามันจะลงแค่ไหนนะครับ โอกาสที่มันจะติดตัวพ่อนี่มันมีสูงกว่าตัวแม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผสมครั้งแรกมันจะติดตัวพ่อหรือตัวแม่นะครับ พ่อมันก็คือตัวเลเวล1นะครับ ใส่ที่ขีดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้คนในเผ่าเข้ามาข้างในดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะวาร์ปเอาตัวเมียข้างนอกมานะครับ เพื่อมาลองผสมว่าการลดเลเวลมันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการผสมพันธุ์นะครับ โดยใส่ฟีโรโมนนะครับ ใส่ฟีโรโมน อันสีแดงให้กับตัวเมียนะครับ นี่นะครับ การผสมฟีโรโมนนี่ง่ายสุดนะครับ สัตว์อยู่ห่างไกลแค่ไหนก็ ยังผสมติดนะครับ เราไม่ต้องแบบให้มันอยู่ชิดกันมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่า ตอนที่ลูกมันออกมานะครับว่า เลเวลมันจะลงหรือเปล่านะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ก็ใช้วิธีนี้การลดเลเวลของสัตว์ dungeon นะครับ เราจะได้อัพเลเวล stack ได้นะครับ ไข่ bug หรือเปล่านะครับ ไม่ bug นะครับ ติดอยู่ข้างหลัง การที่เราใช้ฟีโรโมนนะครับ ฟีโรโมนฟักไข่นี่ เราไม่ต้องใช้แอร์ก็ได้นะครับ เราวางผสมได้เลยนะครับ นี่นะครับ เราวางพื้นอย่างนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ประมาณ 1 นาทีกว่านะครับ ก็จะออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เลือดเทียบสีแดงก็จะไม่ลดเลยนะครับ ถ้าเราใช้ฟีโรโมนนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้แอร์เลยนะครับ ถ้าคนที่มีฟีโรโมนนะครับ มันออกไปได้ไงครับ สงสัยรูตรงนี้จะใหญ่นะครับ ดีตอนที่เราจับ ตัวเมื่อกี้ตัวผู้เมื่อกี้มันไม่บินออกไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องหาประตูอะไรมาปิดไว้นะครับ สงสัยตรงนี้มันจะกว้างนะครับ เอาแล้วนะครับ เหลือไม่กี่วินาทีมันก็จะออกจากไข่แล้วนะครับ มาดูกันนะว่าเลเวลมันจะลด ตามแม่หรือตามพ่อนะครับ อันนี้ตัวพ่อนะครับเลเวล1นะครับ แต่ตัวแม่นี่ เลเวล600เต็มนะครับ ถ้ามันออกตามพ่อนี่เลเวลเราก็จะได้อัพ stat นะครับ พวก status ของสัตว์ได้นะครับ มาลุ้นด้วยกันนะครับว่า ทำครั้งนี้มันจะออก ตัวผู้ตัวเมียหรือตัวพ่อของมันนะครับ 1-0 แล้วนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เลเวลมันลงเลยนะครับ เหลือ300กว่านะครับ ไอ้เจ้าดอนไหนมาตรงนี้นะครับ ตอนพากลับบ้านนี่น่าจะยากอยู่นะครับ ไอ้ดอนน้อยออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เลี้ยงมันตามมันปกตินะครับ เนื้อหมดเลยนะครับ เนื้อเน่า เลเวลมันก็จะลงมาเลยนะครับ นี่นะครับ เหลือ320นะครับ ตัวนี้น่าจะ ตามตัวพ่อนะครับ ถ้าตามตัวแม่นี่น่าจะ600นะครับ ก็วันนี้ก็มาทำคลิป วิธีการดึงเลเวลสัตว์ดันเจี้ยนนะครับ ง่ายๆเองครับ ก็ทำวิธีนี้นะครับ ตัวผู้นี่เราก็เอาไว้ดึงเลเวลสัตว์ในบ้านของเราได้นะครับ ตัวดันเขาเรียกว่านกปากแหลมในบ้านของเรานะครับ เอาละนะครับ วันนี้ก็พามา ชมการวิธีการลดเลเวลสัตว์แค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาผมลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนทันทีนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ